อืม ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาให้อาหารลูกอ๊อดนะครับมื้อแรกนะครับผมลูกอ๊อดอายุ สามวันนะครับผมก็ในช่วงลูกอ๊อดอายุสามวันนี้นะครับผมก็จะให้ไข่แดงต้มสุกนะครับผมก็ให้เฉพาะไข่แดงนะครับนำมาต้มครับผมแล้วก็นำมา ปั่นละเอียดนะครับผมแล้วก็ละลายน้ำนะครับผมเดี๋ยวเอามาให้นะครับก็ให้ไข่แดงอยู่สองวันนะครับก็คือวันที่สามแล้วก็วันที่สี่นะครับของการฟักเป็นตัวนะครับผมเดี๋ยวเราไป ต้มไข่แล้วก็เอาไปปั่นนะครับเดี๋ยวเอามาให้กันนะครับผม อันนี้ไข่ที่เราต้มสุกนะครับเดี๋ยวเราแกะเอาเฉพาะ ไข่แดงนะครับเอาเฉพาะไข่แดงเอาไปปั่นนะครับส่วนไข่ขาวแล้วก็แยกออกนะครับครับหลังจากแกะเสร็จเรียบร้อยนะครับเอาเฉพาะไข่แดงนะครับอันนี้ไข่ขาวเราแยกออกนะครับเอาเฉพาะไข่แดงแล้วก็เอามาปั่นนะครับอันนี้เครื่องปั่นเนาะเวลาปั่นก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับถ้าสมมติว่าเราบ่มีเครื่องปั่นนะครับเราก็ขยำขยำก็ได้นะครับขยำขยำ ผสมกับน้ำนะครับคือให้มัน ละลายเนาะนะครับไข่แดงนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นเนาะมันอาจจะละเอียดกว่านะครับเอาขยำขยำแล้วก็ละลายน้ำนะครับเดี๋ยวค่อยเอาไปหว่านให้ลูกอ๊อดนะครับก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับผมจนจะได้ เวลาปั่นมันจะได้บ่เหนียวเกินไปนะครับ ครับหลังจากปั่นเสร็จนะครับมันก็จะ ละลายแบบนี้นะครับแล้วก็เทผสมน้ำนะครับ นะครับน้ำมันก็เตรียมไว้นะครับแล้วแต่ว่าลูกอ๊อดเขา มีหลายสำใดนะครับเราก็ ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำเนาะอันนี้ฮะเวลาเทมันก็จะเป็นฝุ่นแบบนี้นะครับ ครับสังเกตเนาะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยเอาไปหว่านให้นะครับถ้าเมื่อว่าลูกอ๊อดเราเยอะเราก็เติมน้ำอีกนะครับเพราะว่าจะได้ทั่วนะครับใน หลายๆบ่อนะครับ เดี๋ยวไปหว่านให้กันนะครับ ครับอันนี้ลูกอ๊อดอายุสามวันนะครับผมก็เริ่มกินอาหารมื้อแรกนะครับผมอันนี้ก็ให้ไข่แดงนะครับไข่แดงที่เราต้มแล้วก็เอาเฉพาะไข่แดงแล้วก็ปั่นนะครับผมก็เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำแล้วก็ สาดให้ทั่วบ่อเลยนะครับต้องสาดให้ทั่วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลักษณะของไข่แดงนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นน้ำขุ่นๆนะครับ เวลาเราสาดนะครับเราสาดให้ทั่วบ่อเลยนะครับเดี๋ยวลูกอ๊อด ก็จะกินเองนะครับเนี่ยมันก็เวลาเราสาดนะครับเราก็สังเกตนะครับมันจะคล้ายๆฝุ่นเนาะนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวมันก็ลอยเดี๋ยวลูกอ๊อดก็จะมา กินเองนะครับกินเองเนาะ นะครับก็ให้ไข่แดงอยู่ประมาณ สองวันนะครับก็คือวันที่ฟักออกมาเป็นตัวนะครับก็คือวันที่สามแล้วก็วันที่สี่นะครับประมาณ หนึ่งถึงสองวันนะครับให้ปกตินะครับก็แล้วแต่นะครับบางทีก็อาจจะให้มื้อที่สองก็มีนะครับเนื่องจากว่าถ้าเมื่อว่ามื้อใดนะครับ ลูกอ๊อดนะครับ ฟักออกมาเป็นตัวเร็วนะครับถ้าแดดจัดนะครับลูกอ๊อดอาจจะฟักออกมาเป็นตัวเร็วเขาก็จะแข็งแรงก่อนนะครับเราก็วันที่สองก็เริ่มให้ไข่แดงแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อใดนะครับที่มันครึ้มฝนนะครับลูกอ๊อดฟักออกมาเป็นตัวช้านะครับวันที่สองมันอาจจะยังว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเราก็อาจจะให้วันที่สามนะครับแต่โดยส่วนมากนะครับก็จะให้อาหารก็คือวันที่สามนะครับ ถามว่าถ้าเขาบ่ให้ไข่แดงเนี่ยได้บ่นะครับสามารถเอาปลาป่นให้ก็ได้นะครับหรือว่าจะให้อาหารเม็ดนะครับสำหรับ ลูกอ๊อดเลยก็ได้นะครับก็ก็ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า เท่าที่เอ็ดมานะครับส่วนมากก็คือจะให้ไข่แดงก่อนนะครับเพราะว่ามันก็เหมือน ไข่แดงนะครับเป็น จะมีโปรตีนสูงนะครับเราก็ให้ไข่แดงก่อนนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับเพราะว่าจะได้ให้มันแข็งแรงนะครับก่อนให้อาหารเม็ดนะครับ ในการให้อาหารเราก็สังเกตลูกอ๊อดนะครับว่าจะให้วันที่สองหรือวันวันที่สามนะครับเราก็สังเกตว่าลูกอ๊อดนะครับที่ ฟักออกมาเป็นตัวนะครับเขาเขาเริ่มว่ายน้ำได้หรือยังนะครับเขาก็เบิ่งก่อนถ้าสมมติว่าวันแรกที่ฟักออกมาเป็นตัวนะครับลูกอ๊อดจะยังจมอยู่ใต้ก้นบ่ออยู่นะครับเราก็ยังไม่ให้อาหารนะครับในวัน วันที่สองนะครับเขาก็สังเกตดูว่าลูกอ๊อดนะครับจะเริ่มว่ายแล้วนะครับแต่ก็ยังว่ายไม่เก่งแล้วก็เริ่มมาเกาะตามขอบบ่อนะครับอันนี้เราก็สังเกตเบิ่งนะครับเราก็ อาจจะยังไม่ให้อาหารก็ได้นะครับเนื่องจากว่าลูกอ๊อดมันยังว่ายน้ำไม่เก่งนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงเย็นๆเรามาดูแล้วนะครับมันเริ่มว่ายน้ำเก่งเริ่ม กินพวกเศษไข่เสียนะครับไข่ที่ไม่ฟักเป็นตัวนะครับตัวนี้แสดงว่าเขาเริ่มว่ายน้ำเริ่มกินอาหารแล้วนะครับช่วงเย็นวันที่สองเราอาจจะเริ่มให้ไข่แดงก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะมาให้ในวันที่สามช่วงเช้าก็ได้นะครับผม อันนี้ก็คือลูกอ๊อดอายุสามวันแล้วนะครับผมก็เริ่มให้ไข่แดงแล้วก็สำหรับปริมาณที่ให้เขาก็สังเกตเอานะครับถ้าให้เยอะไปมันก็อาจจะทำให้น้ำเสียเนื่องจากว่าไข่แดงนี่มันมีโปรตีนสูงนะครับเขาก็เลยเวลาให้เราก็พยายามสาดแล้วก็สังเกตมันกินไปนำนะครับ อันนี้เพาะอยู่แปดบ่อนะครับให้ไก่ให้ไข่อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าฟองนะครับไข่แดงเนาะนะครับประมาณ สี่ถึงห้า ฟองนะครับคราวนี้ ถ้าสมมติว่าบ่อเราเยอะนะครับเราก็อาจจะเพิ่มไข่แดงหรือว่าเพิ่ม น้ำนะครับน้ำในในไข่นะครับเวลาเราเอาไข่ไปบดหรือเอาไข่มาขยำนะครับละลายน้ำนะครับเขาก็ เพิ่ม น้ำนะครับ ในการผสมไข่ให้มันเยอะๆนะครับมันจะได้ สาดทั่วแล้วก็เพียงพอสำหรับลูกอ๊อดอันนี้มันก็เริ่มขึ้นมากินแล้วนะครับผมเนี่ยสังเกตนะครับอาจจะเลื่อมตาจะน้อยนะครับเพราะว่าช่วงเช้าๆนะครับ ลูกอ๊อดก็เริ่ม เริ่มโผล่ขึ้นมากินแล้วนะครับ อันตัวที่มันเป็นฟองนี้เป็นเรื่องปกตินะครับในช่วงเช้าๆนะครับลูกอ๊อดก็จะอาจจะขึ้นมาหายใจนะครับเล่นฟองอากาศนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวช่วงสายๆมันก็จะหายเองนะครับอันนี้ช่วงเช้าๆมันจะ เกิดฟองแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกอ๊อดพองลมท้องอืดนะครับแล้วเล่นฟองอากาศนะครับอันนี้ สุ่มเสี่ยงต่อต่อการตายของลูกอ๊อดนะครับอันนั้นแสดงว่ามันผิดปกติแล้วนะครับลูกอ๊อดขาดออกซิเจนนะครับกรณีถ้าสมมติว่าลูกอ๊อดพองลมแล้วฟูหรือลอยขึ้นมาแล้วเล่นฟองอากาศนะครับแต่อันนี้ถ้าเกิดว่าลูกอ๊อดยังว่ายน้ำปกติแต่ว่า เกิดฟองอากาศแบบนี้นะครับก็ลูกอ๊อดมันจะขึ้นมาเล่นฟองอากาศในช่วงเช้านะครับในช่วงอากาศเย็นนี่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะนะครับผมอันนี้ก็เริ่มกินแล้วนะครับ เราไม่ได้ให้ ครั้งเดียวนะครับเราให้ไปเราก็ สังเกตไปด้วยนะครับไม่ได้ให้รอบเดียวเนาะถ้ามันกินหมดนะครับกินหมดเร็วเราสังเกตว่ามันกินหมดเร็วเราก็ค่อยกลับมาให้อีกรอบหนึ่งนะครับในรอบที่สองเนาะ นะครับอันนี้เรา หว่านให้ทั่วนะครับ นะมันก็จะเป็นสีขาวๆนะครับ ไข่ก็จะเป็นสีขาวๆลอยตามน้ำนะครับเดี๋ยวลูกอ๊อดเขาจะ กินเองนะครับพยายามสาดให้ทั่วนะครับเนื่องจากว่า ลูกอ๊อดนะครับมันจะค่อนข้างที่จะอยู่นิ่งเป็นกลุ่มนะครับอยู่เฉพาะที่มันจะบ่ค่อยว่ายไปกินเหมือนพวกปลาพวกอะไรนะครับเพราะนั้นเวลาเราให้เราก็ พยายามสาดให้ทั่วบ่อนะครับ พยายามสาดให้ทั่วบ่อก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย สังเกตว่ามันกินเหลือหรือไม่กินหมดหรือบ่หมดนะครับบ่แม่นว่าให้ ทีเดียวแล้ว เยอะไปถ้ามันกินไม่หมดนะครับมันก็จะ ทำให้น้ำเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตนะครับลูกอ๊อดนะครับมันขึ้นขึ้นมากินอาหารนะครับ ก็จะค่อนข้างเยอะนะครับบ่อนี้ขนาดสองคูณสามเมตรนะครับผมก็ ลงอยู่ประมาณสิบห้าคู่นะครับ ลงอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า คู่ก็แล้วแต่ขนาดของ กบนะครับถ้ากบตัวเล็กก็ลงเยอะหน่อยนะครับก็ประมาณสิบห้าคู่เนาะถ้ากบตัวโตนะครับแม่พันธุ์ตัวใหญ่ก็ลงประมาณ สิบคู่หรือ เจ็ดแปด คู่ก็แล้วแต่นะครับไม่ได้ตายตัวเนาะนะครับขึ้นอยู่กับความพร้อมของกบด้วยนะครับผม ก็ส่วนมากนะครับกบที่นำไข่รอบแรกนะครับก็อัตราการฟักก็จะ เป็นตัวก็จะมีไข่เสียบ้างนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าการไข่ครั้งแรกนี้ กบบางตัวอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่า ตัวผู้มันอาจจะยังรีดไข่ไม่เก่งหรือตัวเมียอาจจะปล่อยไข่ทิ้งนะครับทำให้มีไข่เสียหรือไข่ที่ไม่ฟักเป็นตัวก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในการนำกบไข่รอบสองนะครับอัตราการฟักเป็นตัวก็จะ เยอะขึ้นนะครับเนื่องจากว่ากบนะครับไข่เขาก็แก่เต็มที่มีความพร้อมแล้วนะครับตัวผู้เขาก็เริ่มที่จะ ประคอง ในการรีดไข่นะครับใช้เท้าประคองแล้วก็ปล่อยน้ำเชื้อได้ไข่ค่อนข้างที่จะทั่วเกือบทุกฟองทำให้อัตราไข่เสียนี้ค่อนข้างจะน้อยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งแต่ละบ่อนะครับที่ให้ไข่ไปแล้วนะครับมันก็เริ่มลอยขึ้นมากินไข่แดงแล้วนะครับผม ก็อาจจะมีบ้างนะครับบางส่วนที่มันกัดกินกันมันเป็นเรื่องปกตินะครับเนื่องจากว่า กบหรือลูกอ๊อดนะครับเขากินกันตั้งแต่เป็นลูกอ๊อดนะครับจนถึงเป็นกบก็ยังกินกันอยู่นะครับผมก็จนกบอายุประมาณสองเดือนนะครับมันถึงกินกันไม่ได้แต่มันก็ยังกัดกันเหมือนเดิมสังเกตเวลาเราให้อาหารหรือเปลี่ยนน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยว มาดูเรื่อยๆนะครับมาดูเรื่อยๆเนาะ นะครับอันนี้มันก็ยัง ยังกินอยู่นะครับยังกินอยู่ อันนี้มันก็ยังกินเรื่อยๆนะครับผมมันก็ยัง โผล่ขึ้นมาอยู่นะครับ มาเบิ่งบ่อนี้นะครับบ่อนี้ก็ ค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรา มาให้อาหารมันอีกนะครับถ้ามันหมดเร็วแล้วก็มาหว่านให้อีกนะครับมาสาดให้อีกเนาะ เวลาสาดก็พยายามสาดให้ทั่วนะครับ อันนี้ใช้ไข่อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ฟองนะครับลูกอ๊อดประมาณแปดบ่อนะครับ บ่อหนึ่งก็ขนาดสามคูณสองเมตรนะครับ ถ้าเราหว่านให้สาดให้ไปแล้วนะครับถ้า รู้สึกว่ามันน้อยไปแล้วก็เพิ่มน้ำนะครับเพิ่มน้ำใน ในไข่นะครับที่เราบดนะครับให้มันเยอะๆนะครับเพราะเวลาเราสาดมันจะได้ทั่วนะครับเราเลือกที่จะเพิ่มน้ำมากกว่าที่จะเพิ่มไข่นะครับเพราะบางทีนะครับปริมาณไข่ถ้ามันเยอะไปมันก็อาจจะทำให้น้ำเสียนะครับ เดี๋ยวไปสาดให้ในแต่ละบ่อนะครับที่เราให้ไปแล้วแล้วก็สังเกตเขากินเนาะ นะครับ อันนี้ก็ให้อยู่สองเวลานะครับเช้ากับเย็นนะครับแต่ถ้าเกิด ใครมีเวลาก็อาจจะให้ตอนเย็นด้วยนะครับช่วงประมาณทุ่มหรือสองทุ่มนะครับก็มาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า ไม่ควรให้ก็คือช่วงเที่ยงนะครับเพราะว่า ช่วงเที่ยงนี้แดดร้อนผิวน้ำจะร้อนนะครับเราสังเกตลูกอ๊อดนะครับเวลามัน มันมันกินอาหารนะครับมันจะลอยขึ้นมากิน ส่วนมากก็คือบริเวณผิวน้ำนะครับเพราะนั้นนะครับท่านว่าแดดร้อนนะครับผิวน้ำมันร้อน เวลาลูกอ๊อดมันลอยขึ้นมามันอาจจะโดน ผิวน้ำร้อนนะครับทำให้ลูกอ๊อด ตายได้นะครับเพราะว่า ผิวน้ำมันร้อนแต่ว่าบริเวณใต้น้ำนะครับที่ลึกลงไปมันเย็นเนาะนะครับมันอาจจะปรับสภาพไม่ทันนะครับทำให้มันอาจจะน็อกน้ำตายได้นะครับลูกอ๊อดเนาะเพราะนั้นนะครับช่วง แดดร้อนนะครับเราก็ ไม่ควรให้อาหารนะครับเราก็ให้ช่วงที่อากาศเย็นๆพอดีพอดีก็คือช่วงเช้าก็ประมาณไม่เกินสองโมงเช้าหรือช่วงเย็นก็ประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปเนาะนะครับในช่วงสายๆหรือช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายนี้มันแดดร้อนนะครับมันก็ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของลูกอ๊อดนะครับอาจจะโดนแดดและอาจจะตายได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ ไข่นะครับถ้าไข่กบนะครับกบไข่ออกมาแล้วนะครับแดดก็จำเป็นในการฟักนะครับถ้าแดดจัดนะครับวันนั้น อัตราการฟักก็จะดีนะครับแต่หลังจากลูกอ๊อดฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับผมเราต้องมุงนะครับมุงหลังคาหรือหาอะไรมาคุมนะครับหรือมุงสแลนแบบนี้นะครับผมก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสแลนเนาะนะครับไม่ทึบไปแล้วก็ไม่บางไปนะครับส่วนมากผมก็ใช้สีนี้นะครับสีเขียวหรือสีฟ้านะครับใช้สีโทนนี้นะครับไม่ได้ใช้สีดำนะครับเนื่องจากว่ามัน มันจะสว่างกว่านะครับมันจะไม่มืดนะครับกรณีถ้าเกิดวันไหนมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่มีแดดนะครับถ้าเกิดเราใช้สีดำก็อาจจะทึบไปเนาะนะครับมันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แล้วแต่เนาะนะครับแล้วแต่ว่า ใครจะ มุงสีอะไรก็ก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนมากของผมก็คือเน้นเรื่องความสว่างมากกว่าเพราะนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ใช้สีดำเนาะนะครับ อันนี้ลูกอ๊อดก็เริ่มลอยขึ้นมากินแล้วนะครับผมก็ให้อยู่ประมาณสองวันเนาะนะครับ สำหรับไข่แดงต้มสุกนะครับเอาเฉพาะไข่แดงนะครับหรือจะเอาใช้ไข่ตุ๋นก็ได้นะครับอาจจะใช้ไข่ตุ๋นก็ได้ นะครับหรือ เราอาจจะ ตอกไข่นะครับทั้งไข่แดงไข่ขาวนะครับแล้วก็ไปลวกนะครับเวลาเวลาเราลวกมันจะออกขุ่นๆเหมือนกันนะครับมันก็จะได้ทั้งไข่แดงไข่ขาวแบบนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนมากผมก็จะต้มแล้วก็เอาเฉพาะไข่แดงมา มาปั่นนะครับมาปั่นหรือขยำนะครับแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็มาสาดให้นะครับอย่างอย่างที่พ่อทำให้ดูเมื่อกี้นะครับผม ตอนนี้ลูกอ๊อดก็เริ่มทยอย โผล่ขึ้นมากินแล้วนะครับผมมันก็มีบางส่วนที่อาจจะ กัดกินกันก็มีเนาะนะครับตัวไหนไม่แข็งแรงก็อาจจะมีตายไปบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับของสิ่งมีชีวิตนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูแต่ละบ่อนะครับมาดูแต่ละบ่อเนาะนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวให้ไข่แดงอีกพรุ่งนี้ในช่วงเช้าเนาะนะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็จะเริ่มลองเอาอาหารเม็ดนะครับอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับสำหรับ ปลาน้ำจืดชนิด กินสัตว์นะครับหรือชนิดกินเนื้อนะครับหรืออาหารลูกอ๊อดนะครับส่วนมากผมใช้ของไฮเกรดนะครับ ไฮเกรดนะครับ บางทีก็ใช้ปลาป่นนะครับถ้ามีปลาป่นก็ใช้ปลาป่นผสมหวานด้วยนะครับแต่ว่าปลาป่นก็ไม่ได้ ให้เยอะนะครับเนื่องจากว่าปลาป่นเขาค่อนข้างที่จะมีโปรตีนสูงนะครับ จะทำให้น้ำเสียเนาะ บ่อนี้น้ำเริ่มเขียวแล้วนะครับผมขนาด ลูกอ๊อดอายุสามวันเนาะนะครับ ลูกอ๊อดอายุสามวันนะครับน้ำเริ่มเขียวแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับบ่อนี้ก็ยังไม่เขียวเท่าไหร่แต่ว่าบ่อนี้เริ่มเขียวแล้วนะครับน้ำเขียวนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ นะครับบ่อนี้น้ำก็เริ่มเขียวแล้วนะครับผม น้ำก็เริ่มเขียวแล้วนะครับเขียวใสนี่เป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องฟองช่วงเช้าๆเนี่ยครับนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะก็เดี๋ยวไปดูบ่อฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพารอบไปดูฝั่งโน้นนะครับจะได้เห็นหลายๆบ่อแล้วก็มีลูกอ๊อดที่หาง เริ่มหดแล้วก็มีนะครับผมส่วนกบพ่อแม่พันธุ์ก็จะเก็บในท่อแบบนี้นะครับ เป็นท่อสองชั้นแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับกรณีฝนตกนะครับแต่ถ้าฝนไม่ตกก็ ปิดอยู่ครึ่งเดียวนะครับก็ปิดอยู่ครึ่งเดียวเนาะนะครับการเก็บในท่อมันก็สะดวกในการ ดูแลรักษานะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำหรือการนำกบผสมพันธุ์แล้วก็ใช้ไปทีละท่อทีละท่อเลยนะครับท่อหนึ่งก็เก็บอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะครับสำหรับกบพ่อแม่พันธุ์เนาะนะครับเดี๋ยวผมพาเดินรอบไปดูฝั่งโน้นนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ ให้อาหารไปแล้วนะครับ ผมก็ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ที่ฟักออกมาเป็นตัวในรอบนี้นะครับ ในการนำกบไข่รอบที่สอง นะครับ มันก็ ลอยขึ้นมากินอาหารนะครับ กินอาหารแล้วนะครับ อาหารที่ให้ก็เป็นไข่แดงเนาะ นะครับ บ่อนี้ก็ ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผม อันนี้ก็ เริ่มกินอาหาร อันนี้ฟองก็ค่อนข้างเยอะเนาะ นะครับ บ่อนี้ก็ ก็ค่อนข้างเยอะเนาะนะครับ แต่ก็เกิดฟองปกติเนาะนะครับ เป็นเรื่องปกติของฟอง อันนี้หางเริ่มหดครับเนี่ย นะครับ ลูกอ๊อดที่หางเริ่มหดก็เดี๋ยวต้องหาแพยางนะครับ มา มาใส่อีกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีแพยางหรือที่ให้กบขึ้นมาเกาะนะครับ เดี๋ยวเขาจะ โดนลูกอ๊อดตื่นกินนะครับเนี่ย อย่างตัวนั้นก็ใช่ไหมฮะ โดนกินไปแล้วนะครับ ผม เขาจะโดนดึงหางลงไปกินนะครับ เดี๋ยวค่อยหา ที่ให้เขาเกาะอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคัดนะครับ ตัวที่หางหดออกมาอนุบาลนะครับ ผมอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ผมมันก็เริ่มกินแล้วนะครับ บางทีก็ให้ปลาป่นเสริมนะครับ ถ้าเกิดใครมีปลาป่นนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นปลาป่นนะครับ ปลาป่นนี้จะโปรตีนจะสูงมากนะครับ โปรตีนประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยปลาป่นครับ แล้วก็ เอาปลาป่นให้เป็นเสริมก็ได้นะครับ แต่ไม่เยอะไม่ต้องให้เยอะนะครับ ปลาป่นนะครับเนี่ยสาดให้ปลาป่นมันก็เป็นฝุ่นนะครับ เวลาเราสาดลงนะครับเนี่ยมันก็จะเริ่ม ลอยตามน้ำไปเองนะครับเนี่ยสังเกตนะเวลาเอาปลาป่นนะครับ สาดลงนะครับ อันนี้มันก็ช่วย ให้ลูกอ๊อดนะครับ มันได้กินอาหารค่อนข้างทั่วถึงนะครับ การให้ไข่แดงหรือปลาป่นในช่วงแรกๆนะครับ สังเกตว่าไข่แดงหรือปลาป่นมันจะเป็นฝุ่นนะครับ เวลาเราสาดลงน้ำนะครับ น้ำก็จะค่อนข้างที่จะ ไปทั่วนะครับ พวกอาหารพวกนี้ไปทั่วทำให้ลูกอ๊อดนะครับ ได้กินนะครับ เกือบทุกตัวเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราให้อาหารเม็ดเลยนะครับ บางตัวอาจจะขึ้นมาตอดกินบ้างหรือไม่ตอดกินบ้างเนาะนะครับ ผมมันอาจจะกินไม่ทั่วถึงนะครับ แต่ถ้าเกิดให้เยอะไปนะครับ อาหารเม็ดนะครับ มันก็ทำให้น้ำเสียเนาะนะครับ ผม ก็วันนี้นะครับ ผมก็มีโอกาสนะครับ ได้มาให้อาหารลูกอ๊อดนะครับ ในมื้อแรกนะครับ ก็คือลูกอ๊อดอายุ สามวันนะครับ ผมก็ให้ไข่แดงนะครับ ก็คือให้ไข่แดงในช่วงวันที่สองหรือวันที่สามนะครับ ก็ให้อยู่สองวันนะครับ ผมหลังจากนั้นค่อยเปลี่ยนมาให้อาหารเม็ดนะครับ ก็ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมนะครับ การเจริญเติบโตของเขานะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมมีอะไรที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมถ้ามีโอกาสก็จะมาแลกเปลี่ยนกับทุกๆท่านนะครับ ผมสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ